อาบูกาเซียโปร max 4 ตัวนี้สีเทาดำนะครับ ตัดด้วย spool สีเงินอย่างสวยนะครับ ตัวนี้อัตราเกียร์ทดอยู่ที่ 7.1 นะครับกำลังเบรกอยู่ที่ 6 กิโลนะครับ แน่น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 โหดโหดนะครับ ใครที่หาไปอัดชะโดเนี่ยนะครับ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ แน่นอนว่าอาบูกาเซียเนี่ยเขาเน้นไปที่งานโหดอยู่แล้วนะฮะ สายโหดสายคลาสสิกนะครับ ชอบมากสายเก๋าประมาณนั้นเลยนะครับ ตัวนี้มีกิ๊กเสียงนะครับสตาร์แดกมีกิ๊กเสียงปรับคอนมีกิ๊กเสียงนะครับ แต่ว่าไม่มีกิ๊กเสียงปลาลากนะครับ ตัวนี้เป็นงานมือหนึ่งนะครับ ใหม่กริบทุกจุดไม่ผ่านการใช้งานแน่นอน 100%นะครับนี่กริปฝาข้างกริปนะครับ ด้านข้างกริปนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ตัวนี้นะควรปล่อยต่อที่ 2,000 บาทนะครับ ติดต่อมาได้เลยตรงนี้ครับ